ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับสำหรับคำๆนะครับแรงๆตะเวนกำลังข่อยมือนี้ครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจดำนานะครับข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับ พาพี่พาน้องครับพา เอฟ ซี แฟนเพจอีพอยแม่ลุงอาปานาบาพดสู่คนนะครับ มาอัปเดตนะครับ นะครับสายพันธุ์ที่เป็น สายพันธุ์ในกระแสนะครับมาแรงแซงทุกโค้งนะครับ นั่นก็คือ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับนี่คือ ทางรถเที่ยวนะครับทางรถออกนะครับอันนั้นเป็นตะกร้านะครับ หมายความว่าดำลาดำละสาสุดลาสุด ลาสุดนะครับ ก็คือเอ่อต้องลกกาออกก่อน นะครับแล้วก็ดำกาสุดท้ายหมู่พร้อมกับทางรถออกนะครับ ครับอันนี้คือ เว้นช่องทางไว้นะครับ นี่ครับ จะพาพี่น้องนะครับไปอัปเดตนะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับนาดำหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ ดำต้นหนึ่งห่างๆนะครับ อายุประมาณเดือนครึ่งนะครับ อันนี้ขอย้ำนะครับว่า ยังไม่ได้ อ่อยปุ๋ยนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ บ่มีเวลา สองก็คือน้ำนะครับ น้ำเพิ่น เอ่อ มาดูนะครับน้ำยังหลายอยู่นะครับ ก็เลยยังพอในอ้อยนะครับ นี่ครับเบิ่งครับ จากหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับความห่างยังยังยังเอ่อ เขาเอ่นว่ายังแตกกอบ่ทันเต็มที่นะครับ นี่คือพลังขี้ควายวงเล็บเผือกอย่างเดียวนะครับ ยังไม่มี พลังผงชูรสหรือว่า ปุ๋ยนะครับ นี่ครับ นาดำหนึ่งต้น แบบห่างๆนะครับเด้อ ขอย้ำว่าแบบห่างๆนะครับนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับ เพราะว่า พื้นที่ประมาณ เอ่อตีสักสองไร่ครับ ใส่กาแค่แปด แปดสิบห้ามัดนะครับท่านจำบ่ผิด นะครับ บ่แปดสิบห้ากับแปดสิบเก้านี่แหละครับ แต่อยู่แปดสิบกว่ามัดนะครับ นี่ครับ พลังขี้ควายเผือกนะครับ นี่ครับยังว่าท่านได้อ้อยปุ๋ยเด้อครับเด้อ นี่ครับห้อยรถเที่ยวนะครับ หมายถึงว่าดำที่หลัง นะครับส่วนตัวดำก่อนนี่ครับ เขาคือนะครับข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ นี่ครับน้ำกะ เอ่ ระบายออกตลอดนะครับ พายุมา พี่น้องเพิ่น ระบายลงมาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็อยากหลายแน่อยู่ครับ นะครับเดี๋ยวก่อนจะอ้อยปุ๋ย นะครับจะเอาออกอีกนะครับ คือตอนนี้ ตันน้ำนาลีไว้พอดีผมแก่งเขานะครับ ผมแก่งเอ่อ เขา เจ้านะครับหอมเวสสันตละนะครับอยู่ข้างบนนะครับ ครับแก่งเขาหมายถึงว่า เปียกสลับแห้งแก่งข้าวนะครับก็เลย เพื่อนะครับการคำนวณ ของกรมอุตุผิดพลาดหรือว่า ฝนโมมาก็จะได้ สูบน้ำจากไฮ่นี่ขึ้นไปเทิงนะครับอันนี้คือ ผมเองจะแกล้ง นะครับทุกปี แล้วก็จะใส่ช่วงนี้เป็นช่วงแกล้งนะครับเพราะว่า ผมบ่มีระบบน้ำบ่มีระบบชลประทานนะครับก็จะใส่น้ำฝน นะครับแต่ว่าก็จะแกล้งประมาณว่าช่วงพายุ จะเข้านะครับ อันนี้ก็ว่าจะเข้ามา ชื่อว่าพายุวิภาบ่ครับแต่ว่าก็ ยังบ่ทันมานะครับแต่ว่าก็มีแผนสำรองไว้นะครับคือ ก็คือขังตันน้ำไว้นะครับขังน้ำให้นี่ไว้ นะครับเพราะว่าเป็นขามคันเทศซื่อๆก็คือ ท่านเกิดว่าเพิ่นบ่มา ก็ตั้งเครื่องสูบน้ำเอานะครับ อันนี้คือ มาอัปเดตนะครับ สำหรับ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับอายุประมาณ เดือนครึ่งละกันนะครับตีซะเดือนครึ่ง นะครับเพราะว่า ดำหน้าเนี่ยตอนนี้ประมาณเดือนครึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ก็จะดำให้ข้างบนก่อนนะครับก็จะประมาณเดือนกับอาทิตย์หนึ่ง นะครับโดยประมาณ นะครับอันนี้คือมาอัปเดตนะครับ กำลังแตกกอนะครับ กำลังแตกกอ นะครับ ก็เป็นเวลาที่ เอ่อ เหมาะสำหรับการอ้อยปุ๋ยแล้วนะครับแต่ว่า ผมยังขาดภารกิจ เอ่อปักดำบนทะเลอยู่ นี่ครับ ภารกิจต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับนี่ครับ ต้นปอดเขียดนะครับ อันนี้ขี้ขาดนะครับนี่ ขี้ขาดเหมือนกับว่าผมจะ กดมาไว้หมองเดียวนะครับ กดมาไว้หมองเดียว เพื่อว่า ย่ามเก็บย่ามถอนหญ้ามันจะง่ายครับนี่ ครับจะกดมานะครับเอามาร่วมกันไว้ให้มันเป็น เป็นแถวนะครับ เกิดว่าเพิ่นทับกันบ่ตายเพิ่นก็จะเกิดแบบนี้ นะครับซึ่งมันจะมีทุกปีนะครับ อันนี้ขนาดหน้าดำเลยครับเด้อ ต้นปอดเขียดครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ขนาดหน้าดำนะครับ ท่านจินตนาการว่าเป็นหน้าวานจะซ้ำใดนะครับ นี่นะครับก่อนจะ ใส่ปุ๋ยก็จะมานี่แหละเคลียร์พื้นที่อยู่นี่ เกือบประมาณ บ่หลายปานใดครับประมาณจัก สามคูณหกเมตรนี่แหละครับเพราะว่าผม กดขาดมาไว้นะครับ มันเป็นหัวหญ้านะครับเอามามาร์กไว้ นะครับส่วนต้นปอดเขียดเพิ่น ค่อนข้างจะตายยากนะครับ ถ้าเฮาบ่กดมาใส่กันเพิ่นก็จะเกิดทั่วนะครับเพราะเกิดทั่ว เวลาถอนมันจะยากนะครับ นะครับ นี่ครับทุกปีก็จะถอนนะครับ ถอนก็จะมาไว้นี่แหละครับนี่ นี่ครับ <laughs> ไว้มองไว้ นะครับ อันนี้คืออัปเดตนะครับข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับผมแก่งเข่านะครับ นี่ครับ แกงเข่าหมายความว่า เอาน้ำออกนะครับ ให้เพื่อนแตกกอ นะครับ มันเท่ากับสิว่า เอ่อเอาปลาขวนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือข้าวเจ้าหอมอรวีคือกันนะครับ นะครับเป็น ให้หน่อยนึงนะครับ ส่วนตัวหลักๆอีพีนะครับ นี่ครับ อัปเดตล่าสุดนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสามกรกฎาคม นะครับหกแปดนะครับ นี่ครับแกงเข่านะครับ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันอ้อยปุ๋ยนะครับ ยังบ่ทันได้อ้อยปุ๋ย นะครับ เริ่มแตกกอแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มแตกกอแล้วนะครับ ไอ้ที่เห็นเขียวๆนี่บ่แม่นเขียวหว่านปุ๋ยนะครับเด้อ ขอย้ำยังไม่ได้ใช้ใส่ชูรสนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ครับอัตราการใส่ปุ๋ยกะ บ่ใส่บ่หลายนะครับไว้แค่สิบโลต่อไร่ นะครับปีนี้ใส่สิบแปดสี่ห้านะครับ ครับอ้อยบางๆนะครับ เพราะว่า จริงๆกับบ่อ้อยก็ได้นะครับเพราะว่าพลัง ขี้ควายเผือกนะครับ ครับผมเองกะโมเมนสายขุนนะครับ จะเป็นสายบำรุงดินมากกว่านะครับโดยการ เอ่อเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับ เลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพธิ์ศกนะครับนั่นก็คือ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับขี้ควาย นะครับใส่หน้านะครับ ราคามันบ่ดี หรือราคาดีกะเลี้ยงเอาขี้ใส่หน้าคือเก่านะครับสำหรับ งัวควายนะครับช่วงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป อ่าข้าวเจ้าหอมเวสันตละ ที่อ้อยปุ๋ยไปก่อนหนาแล้วก็แกล้งเขาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แก้ว